<coughs> มาก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ กับอยู่ช่องผมเนื้อ Neo Ghost Gaming อีกเช่นเคยทุกคนนะซึ่ง วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการสอนแต่งปืนที่น้องคนนึงขอมาผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นใครนะผมลืมมาขอโทษนั่นแหละนะก็น้องแบบโปรไฟล์สีชมพูนะเขาขอมาว่าให้ผมเนี่ยสอนแต่ง Fennec Akimbo ให้หน่อยนะครับซึ่งผมก็ วันนี้ก็มาทำให้เลยทุกคนสำหรับ Fennec Akimbo ทุกคนนะก็ ก่อนที่จะไปแบบดูของแต่งผมเนี่ยก็อย่าลืมแบบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะก็แบบก็จะถึง100 sub ไปแล้วอ่ะอีกแค่9คนนี่ไงก็ถึง100 sub ใช่ป่าวว่าใช่อีกแค่9คนก็ถึง100 sub แล้วช่วยกดนะทุกคนนะแบบถ้าถึง100 sub ผมก็จะทำการ ทำ Q&A ทุกคนนะให้ทุกคนถามอะไรก็ได้นะแบบถามกี่ข้อก็ได้ทุกคนนะก็ถ้าจะดูของแต่งกับผมทุกคนนะก็ไปดูกันในหน้า loadout เลยทุกคนว่าผมแต่งอะไรกันบ้างทุกคนนะก็ไปดูเลย ก็มาอยู่กันในหน้า loadout ครับผมกันแล้วทุกคนนะเริ่มใช้เป็น Monolithic Suppressor นะทุกคนแล้วก็ใส่เป็น MIP อันนี้ทุกคนนะที่เพิ่มของระยะ damage แล้วก็แรงดีดเดี๋ยวนอนแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะแล้วก็ใส่เป็นอันนี้ทุกคนนะ MIP Light 5 MW ใช่ป่ะน่าจะอย่างนี้แหละนั่นแหละนะเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงแล้วก็ความเร็วเมื่อวิ่งยิงนะทุกคนนะแล้วใส่เป็น perk Akimbo เช่นนั่นเองนะก็จะเล่นก็จะสอนแต่ Akimbo มันต้องใส่ perk Akimbo อยู่แล้วทุกคนนะก็ใส่เป็น10ความจุ magazine นะก็ของแต่งผมก็จะเน้นไปทางหน้าของระยะ damage แล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะทุกคนนะก็ Akimbo เลยถามว่ามันสามารถลงไปเล่นแรงได้ไหมก็เล่นได้นะถ้าเป็นด่านแบบด่านอะไรด่านแคบๆอะทุกคนมันเล่นมันก็พอเล่นได้แต่ว่ามันก็ไม่เล่นได้อะไรขนาดนั้นเพราะว่าType 25ที่ผมบอกทุกคลิปนะผมจะบอกว่าพวกปืน meta Type 25มันก็เป็น meta นะมันก็ตบพวกปืนนี้สบายๆทุกคนนะก็ ถ้าจะดู gameplay กับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สามารถ donate ไปทาง TrueMoney Wallet ได้ทุกคนนะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างเลยแหละเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างใต้ล่างนี้คนนะก็สามารถ donate มาได้ทุกคนทาง TrueMoney Wallet นะทุกคนก็ไปดูกันในเกมเลยว่าผมจะเล่นผมกด rank แล้วนะตอนนี้วันนี้ผมก็จะกด rank โชว์ทุกคนด้วยนะก็ไปดูกันว่าผมแบบจะพอเล่นได้ไหมสำหรับเจ้า Akimbo ทุกคนนะ ก็มาอยู่ใน gameplay กับผมแล้วผมก็ได้เป็นด่าน Cache นะทุกคนใช่ปะน่าจะอ่านว่า Cache แหละโหมด hardpoint นะซึ่งผมกด rank top แบบ top 400 ของเซิร์ฟด้วยทุกคนนะเป็นแบบ rank แต้มมือขึ้นนะทุกคนนะก็มาดูกันเลยว่าผมจะเล่นได้ไหมทุกคนสำหรับเจ้า Akimbo ใน meta patch นี้ทุกคนนะ ไป เล่นยากแน่นอนนะผมบอกเลย โอ้ยตายซะ โอ้โดนในที่2ลูกจะรอดเหรอครับ สุดยอด มาดิโอ้โหระยะนี้ ระยะนี้ไม่น่ารอดว่ะคือด่านพวกแคสเนี่ยมันเป็นด่านยาวทุกคนมันเล่นยากสำหรับพวก Akimbo นะเพราะมันเป็นด่านแบบด่านไกลๆไงมันมีทางยาวเยอะ โอ้ไม่น่ารอดป่ะวะนี่ ต้องใกล้ๆอ่ะต้องใกล้ๆแบบเจอใกล้ๆจริงๆอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โห แม่งผมบอกแล้วมันสู้ปืน meta ไม่ค่อยได้ แต่ถ้ามันใกล้ๆตายแน่นอน ถ้ามันใกล้ๆนะตายห่าแน่นอนฝั่งนู้นนะ เออนี่โอ้โหเพื่อนรัดเห็นป่ะเมื่อกี้แบบ damage ขึ้นแบบ นั่นเลยนะพูดไปทางขาดคำแม่งก็ชอบมาตลอดเลยสุดยอด ต้องชนะตอนเนี้ย ตอนที่ผมต้องชนะ เจอคิมโบมาดิ โอ้โห <laughs> มันจะไหวไหมเนี่ย นี่ขนาดผมแต่งแบบนี้ระยะ damage แบบผู้ความแม่นยำนะมันยังแบบสู้พวก CBR4 ไม่ได้อ่ะ เป็นนี่คือมันแบบโดนแบบกระจอกจัดเลยสำหรับ meta ประเด็นดีกว่านะ เอ้ยผมพอจะได้ kill จะไรโดนแล้วตลอดเลย โอ้โห เดี๋ยว เออนี่ใกล้ๆอย่างนี้ก็ตายดิ โอ้โหไม่เสียมาก่อนกัน reload เลย เกินไปเกินไป มาดิ มาดิ ระยะนี้ก็ตายไปดิน้อง มันเอาคีย์บอร์ดผมมาเล่นเลยวะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวหลบ สวยเพื่อนโอ้โหสวยทีมเมื่อกี้มันได้ทีมช่วยแล้วผมตายน่ะ โอ้โหหลักเข้าอีกอ่ะมันเกิดตรงนี้เหรอ แล้วเกิดอย่างมั่วเลยสุดยอด ยึดว่าทีมผมเข้ายึดไม่ได้วะผมจะเข้าเสร็จแล้วผมตายทุกทีเลย อย่าขึ้นข้างบนนะ ไม่ไหนข้ามไม่ได้วะ เฮ้ย เออพอสักที ไป อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ข้างหลังแน่นอน อุ้ยเน็ตปิงโอ้โห เน็ตอ่ะ แล้วเมื่อกี้เดี๋ยวไม่ปิงนะมาตายแล้วน่ะ โอ้โห ยังมียิงทะลุรถไม่ได้เหรอ ติดรถอ่ะ แบงค์เลยผมก็เสือกเอาปืนงงๆไม่น่ารอดไปดีกว่ามาอยู่แล้วครับ ไปอย่างนี้ก็ตายดิ อุ้ยธนูเดี๋ยวโอ้โหคนข้างหน้าก็มี หน้ามาหลังก็มาให้ตายเถอะพระเจ้า เข้าเลยเพื่อนเข้าเลยเราต้องเข้าอ่ะไม่เข้าเราแพ้ วิ่งอย่างช้าเลยวะ โอ้โห ผมถึงได้บอกว่าปืน meta มันดีกว่าอยู่แล้วทุกคนนะผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เจ้า Fennec ใน meta แผ่นเนี้ยมันเบาแบบเบามากอ่ะ โอ้โหนี่มันเกิดอะไรตรงนี้ล่ะ ผมเลยชอบระบบการเกิดของเกมนี้จริงๆไม่ยิงไม่เสี่ยงอย่าหันหลังมานะ โอ้ อยากเรียกผมอยากจะด่าเกมมากเลยแล้ว ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเกิดอย่างนั้นน่ะ มันเกิดแบบได้ทุเรศมากอ่ะ เออ หายากไหมเนี่ยยิงระยะนี้ตายเนี่ย Fennec Akimbo เนี่ย ไม่ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วครับ ว่าแล้วต้องปีนมา มาดิ ไปไหนแล้วพ่อหนุ่ม อุ้ยไม่ตายว่ะอย่าเกิดหลังนะ โอเคไม่เกิดหลังด้านหลังไว้ให้เพื่อนเกิดหลัง โอ้โหแม่งเฮ้ยระยะนั้นผมก็ไม่น่ายิงได้อยู่แล้วล่ะ อาคิโมแม่งกระจายจัดเลย โอ้โหแล้วมันหนักอย่างเงี้ยคือถ้าแบบเราโดนหนักแรงอ่ะคือเล่นยากเลยนะถ้าคนเล่นเป็นๆอ่ะผมแนะนำว่าเวลาแบบเรายึดจุดได้แล้วให้แนะนำว่าอย่าไปเดินแบบดันทางฝั่งที่เราเสียเปรียบนะให้ดักเขาไว้เลยอ่ะ ดูข้างล่างดีกว่า มางี้ก็แตกดิ โอ้ยแล้วข้างหลังซ้อนอีกเหรอ ขยันซ้อนจังวะ เออ โอ้ยเรียบร้อย ได้แปลกคิวเองเหรอ ต้องเริ่มเอาจริงแล้วป่ะเนี่ย โอ้โหระยะอย่างนี้ผมก็แตกดิครับพี่น้อง โหต้านทานรัวๆ ใจเย็นกระสุนหมด <laughs> โอ้แม่งกระลูนหมดไวยังวะนี่ขนาดใส่เมกะไอเพิ่มเมกะสีแล้วเนี่ย สองตัว ฟิดิกแม่งโคตรเบาเลยอะเบาจังวะ10เองเหรอโดน nerf เหรอหรือว่าไงวะ โอ้โหจะตายอยู่แล้ว เพื่อนแม่งไม่ใส่ perk อันนั้นมาผมตายเลยอะ นี่ไงโปรดิยิงรอเลยรู้ว่ามันต้องมาเสียงตีนขนาดนั้น หมูธนูจะตายแล้วนิดเดียว เพื่อนเพื่อนเพื่อนยิงหน่อยเพื่อนไอ้นั่นจะตายแล้วไอ้นั่นจะตายแล้ว เดี๋ยวถังนึกก่อนวะ ปล่อยคิโมขึ้นมา สวยเพื่อน สวยเพื่อน ไม่ได้คิวเลยกู ทำอะไรข้างบนจ้า ไปไหนพ่อหนุ่ม แต้มแบงค์มันหมื่นแม่งก็เล่นยากมากเลยอะ เฮ้ย ไม่ตรงไม่เสียงอยู่ดีก็โผล่มาหรือผมมองไม่เห็น เออ ระยะพระเจ้าอะโอ้โหตายก่อน ผมได้นี่แล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยจุดหน้าทุกคน หม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าวเลย อะไรครับนี่ ในปาล์มใครอะ ในปาล์มมาอีกวะ โอ้โหแม่งจะเข้าได้แล้วเคียวอีกก้าวเดียว ไม่เป็นไรเรามีสิ่งนี้ไว้ทุกคน มันก็คือโอเวอร์เลเซอร์ โอ้โหมันยังโดนอีกเหรอ โอเวอร์เลเซอร์ผมไม่โดนใครยิงเลยโดนอยู่ เนปะ สวยเรียบร้อย โอ้ยหลังเพื่อนเห็นไหมนะจะเพิ่งวิ่งไปสิเห็นกูตายมันต้องเอะใจแล้วตรงนั้นน่ะ ไม่เห็นอะไรเลยจริงๆทีมกู โหระยะนี้ ยิงยากจัดๆต้องเข้าแล้วมั่งทีม เข้าหน่อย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  โป่ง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  สวย เดี๋ยว อ่ะมาดิหลังเข้าอีก กระสุนหมดอย่างไวเลย เรียบร้อย มีโทอ่ะ สวยสวยเพื่อน EMP 2ลูกเลยเหรอ ฝั่งนี้ด้าน โอ้โห ผมน่าจะปล่อยข้างหน้าดีกว่ามันไม่น่าปล่อยตรงนั้นเลย ผมปล่อยพลาดวะ โอ้โหเดินจูบอย่างนั้นเลยไม่ตายเกือบเบาจังวะ โคตรเบาเลย มันเบาเกินไปอ่ะ เบาจนไม่น่าให้อภัยเลยแบบ โอ้โหจะตายแล้วเพื่อนไม่สอนเมื่อกี้ถ้าเพื่อนหันไปยิงคือตายแล้วนะ โอ้จบเลยอ่ะ โอ้โหเรียบร้อย ก็จบกันไปแล้วทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่ พอใช้ได้นะไม่ได้ดีเลยเวอร์แบบขนาดนั้นก็พอใช้ได้แหละเกือบจะไม่ดีเลยแหละนะก็ถือว่าเป็นผมคิดว่าไปเล่นปืนแบบ meta ดีกว่านะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วก็อย่าลืมแบบสามารถ donate มาทาง TrueMoney Wallet ได้ด้วยนะเพื่อแบบสนับสนุนผมนะทุกคนนะก็ถ้าใครสนับสนุนผมนะเดี๋ยวผมก็จะทำการขึ้นชื่อไว้ หน้าคลิปเลยทุกคนนะก็ ไปทุกคนเจอคลิปต่อไปนะทุกคนนะว่าจะให้ผมสอนแต่งหรือว่าทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ทุกคนนะก็ถ้าถึง100 sub เนี่ยผมก็จะทำคลิป Q&A ด้วยแหละไปแล้วทุกคนเจอกัน
ตัวจริงเลย ที่นี้ไม่มีของแบบนั้นหรอกไอ้หนู เข้ามา แล้วพี่จะสอนให้เจ้ารู้จักกับความไววิไลของลูกผู้ชาย